ดีมากเลยครับ มาเจอของจริงครับ อาจารย์เฉลิมชัย ดูรถซะก่อนครับ ดูรถซะก่อน ครับขอบคุณครับ
เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ
ที่ไหนต่อนะครับมาเชล
อ่าสถานีต่อไป วัดร่องขุ่น
วัดร่องขุ่นครับสถานีต่อไปกี่กิโลครับประมาณ
ประมาณ แปดสิบโลพอดีครับ
แปดสิบโลโอเคครับ วัดร่องขุ่นเชียงรายนะครับ ไปแล้วครับออกจากเชียงรายกันไอออกจากวัดพะเยากัน เพื่อที่จะไปวัดร่องขุ่นกันต่อแปดสิบกิโลครับประมาณนั้น ไปแล้วครับพี่บิ๊กพี่บิ๊กเราเราน้องเล็ก กวานพะเยา bye bye โอ้โห กวานพะเยา รับเข้าสู่จังหวัดเชียงราย เชียงรายตรงไปนะครับอำเภอพานเลี้ยวซ้าย มาทัวร์เชียงรายทั้งที่ครับบ่แววัดร่องขุ่นก็มาบ่ถึงเชียงรายนะครับ ถ้าโชคดีได้เจออาจารย์เฉลิมชัยผู้ สร้างวัดร่องขุ่นก็คงจะโชคดีมากนะครับ เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งความงาม ของวัดร่องขุ่นกันแล้วเราก็มาถึงวัดร่องขุ่นนะครับ ของอาจารย์เลยนะแม่
เฉลิมชัย
ของอาจารย์เฉลิมชัยเลี้ยวขวานะครับนี่เจ็ดตัวเรานำครับ สุดยอด เข้าวัดร่องขุ่นแล้วครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยครับ โอ้วันนี้วันหยุดด้วยครับวันเสาร์คนน่าจะเยอะ โอ้ คนเยอะครับ ทีมงานเราก็มาถึงแล้วครับ ได้ที่จงที่จอดแล้วครับ วัดร่องขุ่น ปีมาแล้วครับ มาเจอของจริงครับ อาจารย์เฉลิมชัย โอ้โห ดูรถซะก่อนครับ ดูรถซะก่อน ครับขอบคุณครับ เข้าไปดูจะพาไปรีวิวห้องน้ำนะครับ คนอื่นเขาไปรีวิววัดกันนะครับ เราไปรีวิวห้องน้ำกัน คนไทยเข้าชมฟรีนะครับ โอ้ย นี่คือห้องแสดงภาพนะครับ ทางเข้า
เอาตกใจนึกว่าอาจารย์เฉลิมชัย
อลังการมาก ที่อลังการ ห้องน้ำชายทางนี้นะครับ ไปดูกันครับ นี่แค่ทางเข้านะครับ อุ้ยอลังการงานสร้าง
ถ่ายถ่ายยันในห้องน้ำ
ถ่ายยันห้องน้ำครับโอ้โห ห้องน้ำอลังการมาก ใกล้วัดร่องขุ่นแล้วก็ต้องมา เหนือเราก็ต้องมาน้ำเงี้ยวครับ เจ้านี้ มา ทานน้ำเงี้ยวกันครับ โอ้โห นี่เลยครับชื่อร้าน
เอาแกงนี่ไปราดนะ
โอ้แนะนำเลยครับร้านนี้ อืม อร่อยครับอยู่ติดกับวัดร่องขุ่นเลย ลองแวะดูนะครับถ้าเกิดนึก ทานที่ไหนไม่ออกก็มาลองที่นี่ครับน้ำเงี้ยวที่อร่อย บายบาย มีโอกาสจะมาเที่ยวใหม่ นี่โชคดีมากครับเจออาจารย์เฉลิมชัย กำลังขับวิบากออกไปพอดี ตกใจด้วย <laughs> นี่เมื่อก่อนเรามานี่เลยนะแม่เนาะ ลานจอดรถตรงนี้นะครับนี่ลานจอด ลานจอดวัดร่องขุ่นนะครับ บายบายวัดร่องขุ่น Go to the สิงห์ปาร์คครับเราจะไปสิงห์ปาร์คกันต่อ นะครับไร่สิงห์นะครับ ดูความสวยงาม ตามกันไปครับ